สวัสดีครับนะครับ ก็นะครับผมเจอเจอกันนะครับ เช่นเคยนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับศูนย์รวม สินค้ามือสองราคาถูกนะครับคุณภาพดี นะครับนำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องสมาชิกเราได้ นำไปใช้งานกันนะครับ หนึ่งช่องทางนะครับผมที่เราจะอัปเดตสินค้า นะครับก็เป็นช่องทางเพจ คมสาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับมีสินค้าใหม่ๆนะครับเราก็จะอัปเดตลงตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็ช่องทางที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นช่องทาง YouTube นะครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับหรือส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวสินค้านะครับหรือว่าท่านใดที่มีความประสงค์ที่อยากจะยกเลิกกิจการ ในส่วนของเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับก็สามารถนะครับส่งรูปภาพเพิ่มเติมนะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติม นะครับได้ผ่านทางแอป ไลน์ นะครับเพียงแค่ท่านเข้าไปใน ไลน์ นะครับแล้วก็ค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็กดเบอร์โทรศัพท์เข้าไปเลยนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับ ไลน์จะขึ้นชื่อว่าคมซาวนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมหลายท่านแอดไปแล้วไม่ได้ชื่อไม่ได้ขึ้นชื่อว่าคมซาวเนาะนะครับต้องเป็นชื่อคมซาวเด้อนะครับภาษาอังกฤษ K O M S O U N D นะครับผมอ่ะนะครับวันนี้นะครับผมมีสินค้าเข้ามาใหม่ นะครับเป็นสินค้าของประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายน นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้กับบรรยากาศ ที่หลายๆท่านนะครับผมตั้งหน้าตั้งตารอนะครับลุ้นกันเลยทีเดียว <laughs> นะครับแม้กระทั่งแอด มินนะครับก็ ลุ้นเหมือนกันนะครับวันนี้นะครับผมซื้อไปหมดสามสิบบาทนะครับไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า <laughs> นะครับอ่ะนะครับขอให้มันหมานเฮงๆกันทุกคนเด้อนะครับอ่ะนะครับวันนี้เข้าเรื่องเข้าราวนะครับผมเป็นสินค้าประเภทของ Power Amp มือสองนะครับสภาพดีสวยๆไส้ในแน่นๆ นะครับวันนี้นะครับจากแบรนด์ของ Actor นะครับสาวกของ Actor นะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับผมมีราคาพิเศษ ราคาโปรเช่นเคยนะครับตัวนี้เป็น Actor รุ่น เอ ที เก้าแปดศูนย์ศูนย์ บี เจ ที นะครับ Power Amp ขนาดน่าจะประมาณ อ่า ห้านิ้วหรือเปล่านะครับประมาณนี้เนาะสองยูครึ่งนะครับคลาส เอ บี นะครับกำลังวัตต์นะครับตัวนี้อยู่ที่ อ่าเจ็ดร้อยหรือแปดร้อยวัตต์อยู่ที่แปดโอห์มนะครับ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์อยู่ที่สี่โอห์มนะครับแล้วก็ สองพัน วัตต์อยู่ที่สองโอห์ม นะครับมือแรกก็ประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน เนาะนะครับเปิดตัวออกมาแรกๆนะครับถามว่าน่าใช้ไหมรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ ทนทาน นะครับแล้วก็อัดแน่นด้วยอะไหล่คุณภาพนะครับหม้อแปลงสองลูกใหญ่ๆนะครับตัวนี้หนักมากนะครับผมหนักทั้งตัวเครื่องนะครับหนักทั้งเรื่องของพละกำลังเลยทีเดียวนะครับสิบแปดนิ้วโครงปั๊มโครงหล่อนะครับขับได้เลยเด่นได้เลยนะครับใช้นั่นละสองดอกนะครับโอ้นะครับสวยมากนะครับท่านนี้นะครับเดี๋ยวให้ชมใกล้ๆแล้วกัน นะครับนี่เลยนะครับแน่นเปี้ยเลยนะครับคาปาสิบสองลูกนะครับ คาปาสิบสองลูกฝั่งละหกลูก นะครับแบบนี้นะครับสภาพโดยรวมก็ถือว่ายังสวยนะครับ สภาพโดยรวมถือว่ายังสวย นะครับแน่นๆแบบนี้นะครับอ่านะครับสิบ สิบห้านิ้วนะครับ สามถึงสี่ ดอกนะครับเล่นได้สบายๆยาวๆเลยนะครับอะไรตัวนี้นี่เกรดดีนะครับ นี่นะครับ อะไรตัวนี้ นะครับ โอ้นะครับสวยมากครับผมซิงค์ระบายความร้อนใหญ่ๆมาตรฐานแบบนี้นะครับอ่ะใครได้ไปนะครับคุ้มๆแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาชมด้านหลังก่อนละกันเนาะนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบในส่วนของเรื่องเสียงนะครับ ขออนุญาตนะครับถอดกล้องแป๊บหนึ่งอ่าโอเคนะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับหม้อแปลงนี่เฉพาะหม้อแปลงนี่ก็คุ้มแล้วนะครับแบรนด์นี้ <laughs> อัดแน่นจริงๆนะครับผมยังเดิมๆนะครับยังเดิมๆยังเดิมๆสวยๆเลยนะครับนี่เลยนะครับให้ชมกันใกล้ๆเลย นะครับใครที่ชื่นชอบในแบรนด์นี้ก็นะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับในส่วนของนะครับด้านหลังของรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มไฟแป๊บหนึ่งอ่าโอเคนะครับด้านหลังของรุ่นนี้นะครับ ก็ในส่วนของแจ็คสัญญาณ input นะครับตัวนี้มีเฉพาะแจ็ค phone เด้อนะครับมีเฉพาะแจ็ค phone นะครับ อ่าส่วน เอ็กซ์ แอล อาร์ ไม่มีนะครับรุ่นนี้ไม่มีเนาะนะครับแล้วก็สายสัญญาณลำโพงครับผมมีทั้งแบบ Speakon แล้วก็แบบดำแดงนะครับดำแดงนี่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับมันจะมีตัวหนึ่งหักนะครับก็เปลี่ยนให้เลย นะครับในส่วนของสวิตช์โหมดมีนะครับผมสตูดิโอ นะครับ bridge นะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะมีในส่วนของการ boost sub ได้ด้วยเนาะนี่ครับ อ่า sub bass อ่านะครับ กดลงก็จะเป็น on นะครับผมทำให้เสียงเบสอ่าดีขึ้นนะครับเสียงเบสดีขึ้นแน่นขึ้นนะครับมาดูในส่วนของเคสนะครับในส่วนของตัวกล่องนะครับตัวกล่องก็มาตรฐานนะครับหนาดี แข็งแรงนะครับกล้องก็ไม่โฟกัส <laughs> นะครับโอ้นะครับดีมากนะครับสภาพยังดียังสวยเลยนะครับใครได้ไปท่านนี้สุดคุ้มแน่นอนนะครับกับราคาโปรโมชั่นของเราวันนี้นะครับ โอ้นะครับ อ่ะนะครับมานะครับทีนี้เราก็จะมาทดสอบในส่วนของเรื่องเสียงเนาะนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทดสอบเป็นซีกหนึ่งสิบแปดนิ้วสองใบนะครับซีกหนึ่งเป็น สิบห้านิ้วสองใบนะครับทดสอบโดยไม่ผ่านเครื่องปรุงนะครับ สดๆเลยจาก Power Amp นะครับไปยังคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเลย นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับผมเปิดเครื่องก่อนเลยนะครับอ่าเปิดเครื่องก่อนเลย โอเค นะครับไฟสัญญาณ on นะครับผม delay นะครับผมตัดทำงานปกตินะครับไอตัวนี้เป็นเป็นกาวสติกเกอร์นะครับตัวนี้จริงๆออกอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ออกอยู่นะครับขัดนิดหน่อยนะครับออกเลย นะครับสวยอยู่นะครับ ครับทุกวันนี้ลิขสิทธิ์แรงเนาะนะครับต้อง เลือกซาวที่ไม่มีลิขสิทธิ์นิดนึง อ่านะครับไฟสัญญาณนะครับ ขึ้นชัดเจนดีนะครับผม โอ้นะครับแน่นๆเลยพี่น้องนะครับ โอ้นะครับผมแรงนะครับผมแรง เหมือนตัวเครื่องเลย <laughs> นะครับตัวเครื่องก็หนักนะครับน้ำเสียงก็แรง นะครับใช้ได้เลยนะครับเบสกลางแหลมนะครับ ก็นะครับผมนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับตัวเครื่องไม่จี้ไม่หำนะครับวอลลุ่มก็ใช้งานปกติดีนะครับสิบแปดนิ้วข้างละสองโครงปั๊มโครงหล่อนะครับผมเน้นๆเลยนะครับขับได้สบายๆนะครับกับราคาวันนี้นะครับผมสุดแสนที่จะประหยัดนะครับราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งให้เลยเด้อ นะครับ แปดพันห้าร้อย บาทราคานี้ผมรวมจัดส่งให้ทั่วไทย นะครับ ก็ถือว่าช่วยๆนะครับเพื่อนสมาชิกเรานะครับที่กำลังมองหา power amp ขับเบสขับกลางแหลมนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทั้งหนักทั้งแรงนะครับอ่ะนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้องที่ร่วมอุดหนุนสินค้าจากทางร้านด้วยนะครับชื่นชอบก็สายตรงได้เลยนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งมุมขวามือนะครับท่านจะไม่ได้พลาดรับชมนะครับสินค้าใหม่ๆที่เราจะอัปเดตนะครับกันในแต่ละวันเนาะนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนตลอดปีตลอดไปครับสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ